นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ อิทะโมตติเปจะโมทติ ติณ บัดนี้ อาตมาภาพจะได้แสดงพระธรรมเทศนา ในโมทนกถา ว่าด้วยความปราโมทย์เพื่อเป็นเครื่องประคับประคองฉลองศรัทธา ประดับปัญญาบารมีเพิ่มพูนกุศลบุญญาราศี อุทิศเป็นทักษิณานุปทานผล ให้สำเร็จแก่ดวงวิญญาณ ของคุณโยมพ่อสาโรจน์ จารุ เหติ ที่จากพวกเราไปแล้วในระยะอายุ 75 ปี ตามสมควรแก่กาลเวลาสืบต่อไป ก็ขอความเจริญในธรรมจงมีแก่เจ้าภาพ ครอบครัวจารุ เหติ พร้อมทั้ง ญาติสหายบริวาร ผู้มาร่วมงานบำเพ็ญกุศล ทักษิณานุปทานในครั้งนี้ ทุกท่าน ก็เป็นธรรมดาสามัญของชีวิต ชีวิต ไม่ใช่เป็นของมากมายอะไร ไม่ใช่เป็นของสำคัญอะไร ไม่ใช่ เป็นสภาพที่จะยึดถือต่อสิ่งใดๆบนโลกนี้ได้ นอกโลกก็ไม่ได้ ในโลกไหนๆก็ ยึดไม่ได้ทั้งหมด ธรรมะของพระพุทธองค์นั้นก็ยังส่องสว่าง กระจ่างใจประกาศไว้ในใจโลกให้เรานั้น ได้มี ความยินดีได้มีความสังเวชได้มีสติได้มีปัญญา ต่อพระธรรมนั้น พระธรรมนั้นจะนำพา ดวงวิญญาณ ของเราท่านทั้งหลายนั้น ไปสู่ที่ที่มีแสงสว่าง ถ้าว่าเราไม่มีพระธรรมนำหน้า ก็เป็นวิญญาณที่มืดมิด เพราะว่าจิตที่มืดบอดนั้น จะสร้างภพสร้างชาติให้กับตัวของมันเอง ธรรมะในทางพระพุทธศาสนานั้น พระพุทธองค์ได้ตรัสรู้แล้ว เมื่อตรัสรู้ก็นำมาสอนเรา เมื่อเราได้ยินได้ฟัง บางทีเราก็ไม่ค่อยให้ความสนใจไม่ใส่ใจ เพราะว่า มันดูเหมือนห่างไกล แต่ว่าธรรมะนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับชีวิต ชีวิตไม่สำคัญ แต่ชีวิตที่ประกอบด้วยธรรมนั้นสำคัญนัก สังฆราชองค์เก่าก็บอกไว้ว่าชีวิตนี้ น้อยนักแต่ว่าสำคัญนัก เมื่อเราตายไปแล้วเนี่ย ถามว่าเราตายแล้วเราจะไปไหน ไหนใครเคยตายบ้าง ยกมือขึ้นสิ ทุกคนนั้นก็ไม่รู้ตัวว่าเรานั้น เป็นผู้ที่ตายไปแล้ว ทุกคน ทำไมจึงเป็นเช่นนั้น เพราะว่าความละเอียดอ่อนของธรรมะความสุขุม ของธรรมะนั้น ชี้ลงไปให้ว่า ชีวิตของเรานั้นตายเกิดทุกขณะจิต แต่ละจิตดวงที่คิดก็จะมีจิตที่เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป เมื่อดับไปแล้วดับไปไหน หายไปไหนความคิดเราที่คิดมามากมายทั้งวันทั้งคืน เราเหน็ดเหนื่อยต่อความคิดต่อชีวิตนั้นหรือเปล่า อันนี้ก็ เป็นสิ่งที่เราต้องคิดต้องพินิจ พิจารณาด้วยสติปัญญาเราเป็นมนุษย์ มีสติมีปัญญาที่ล้ำค่าอยู่ในดวงวิญญาณ แต่บางคนก็ปล่อยให้ดวงวิญญาณของตนเองนั้นมืดมิด เป็นความมืดอันนิรันดร์ ที่ไม่สามารถสลัดตน ให้ออกมาจากความคิดนั้นได้ ความคิดชนิดไหนเราที่เราต้องออกมา พระพุทธองค์ก็บอกว่าความคิดที่มืดที่เป็นโลภโกรธหลง อันนั้นแหละเมื่อเกิดขึ้นครั้งใดต้องนำใจให้ออกมา จากความโลภความโกรธความหลงอันนั้น เมื่อนำใจออกมาได้ เราจึงจะพบกับแสงสว่าง แต่ถ้าเราจมอยู่ในความโลภนั้นๆในความโกรธนั้นๆในความหลงนั้นๆเราก็จะมีดวงจิตที่มืดมน ถ้าว่าตายลงในขณะนั้น นุ่นอบายภูมินรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉาน ก็อยู่ที่จิตของเรานี่แหละสร้าง โลกนี้ ใครสร้าง ก็ไม่ใช่ใครสร้างก็ดวงจิตของเรา ถ้าจิตของใคร ได้ทำประกอบในธรรม จิตของผู้นั้น ก็เป็นจิตที่สว่างโลกที่สร้างก็สุคติ สุคติยันติไปสู่สุคติ สุคติ คืออะไรตอนที่เราฟังก็สุคตินะ แต่เราไม่รู้ว่าสุคติคืออะไร ได้ยินเขาพูดว่ามัน สุคติอะ แต่ความเป็นจริงเนี่ยถ้าเราแยกศัพท์ออกสุกับคติสุแปลว่า ดีงาม คติแปลว่า ภพภูมิที่ไปภพภูมิที่เราจะไปเนี่ยเป็นภพภูมิที่ดีภพภูมิที่งาม อันนั้นเขาเรียกว่าไปสู่สุคติ ถ้าทุคติก็ภพภูมิที่ลำบากที่เดือดร้อนที่มืดมิด แล้วภพภูมิเหล่านั้นอยู่ที่ไหนอ่ะก็อยู่ในดวงจิตของเราท่านทุกคน แต่ละกรรมที่เราประกอบขึ้นทางกาย ทางวาจาทางใจ สิ่งเหล่านั้นแหละจะนำเรา ไปสู่ภพภูมินั้นๆเพราะฉะนั้น เมื่อมีดวงจิตต้องคิดสำรวมใจ อย่าไปคิดอะไรตามใจชอบ เมื่อรู้ว่ามันผิดมันทุจริตก็ต้องนำดวงจิตออกมาด้วยสติปัญญา อย่าปล่อยให้ดวงจิตอยู่ในความมืดมิด ถ้าเราสำคัญตัวว่าเราเป็นผู้ที่มีสติปัญญาแท้จริง ยิ่งยุคปัจจุบันนี้สติปัญญาของคนในยุค ICT ไซเบอร์อินเทอร์เน็ต ก็จะต้องมีมากกว่าคนสมัยก่อน เพราะว่า โลกไซเบอร์นั้นมันเป็นโลกที่ใหญ่ ถ้าเขาประมวลเนื้อที่เขาบอกว่าใหญ่กว่าสหรัฐอเมริกา ซึ่งเมื่ออยู่ในโลกที่ใหญ่ สติปัญญาก็ต้องใหญ่ขึ้น มีความรู้เท่าทันมากขึ้น และทุกอารมณ์ที่ผ่านเข้ามาในจิตถ้าว่ามัน นำไปสู่ความทุจริต ความโลภความโกรธความหลงก็ต้องรู้จักถอนจิตออกมาจากอารมณ์นั้นๆด้วยสติปัญญา ที่เป็นของตนของตน ถ้าเราไม่ถอนตน แล้วใครจะมาถอนเรา อันนี้เราต้องพินิจพิจารณา ให้เห็นแจ้งด้วยประจักษ์ ด้วยสติด้วยปัญญาของเรา เหมือนว่าในสมัยก่อน ก็มีเรื่องเล่ามา ญาติโยม ถ้าคนไหนเข้าวัดบ่อยๆก็คงจะเคยฟังกันแล้วเป็นส่วนมาก นะ เรื่องของโยมคนหนึ่ง ซึ่งเป็นผู้ที่ สนใจใฝ่ธรรมะ ชอบไปวัดทำทาน รักษาศีลเจริญภาวนา แล้วชอบฟังบทสวด ต่างๆพอพระสวดเนี่ยก็จะดีใจชื่นใจ พระสวดว่า พุทธังสรณังคัจฉามิโอ้โหก็ดีใจปลื้มใจโอ้พุทธัง เป็นที่พึ่งของเราหนอ พระธรรมเป็นที่พึ่งของเราหนอพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเราหนอ พุทโธเมนาโถธัมโมเมนาโถสังโฆเมนาโถ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ล้วนเป็นที่พึ่งของเรา เราไม่มีอะไรเป็นที่พึ่งเลยจิตวิญญาณ มันอ่อนแอนัก เมื่อมันอ่อนแอนัก มันตายมันก็ตายเปล่าตายอย่างไม่มีที่พึ่ง เหมือนตายจมทะเลตายแล้วก็ ไม่มีอะไรให้เกาะไม่มีอะไรให้ยึด ก็จะเป็นชีวิตที่จมทะเลตาย แต่ว่าถ้ามีเรือมีแพ มีขอนไม้สักขอนให้เราเกาะ เราก็จะพยุงกายไว้ได้ ความตายก็เหมือนกันตายไปแล้วจิตวิญญาณก็ต้องมีที่เกาะ บางคนก็เกาะไม่ถูกที่บ้านเลี้ยงหมามาก พันธุ์ดีๆทั้งนั้นแหละ รอตไวเลอร์อย่างนี้ พันธุ์ต่างประเทศพิทบู นะบางแก้ว พอเลี้ยงมากๆแล้วจิตมันก็ไม่มีที่เกาะ มันก็เกาะหมาไปพอจะตายก็คิดถึงไอ้รอตไวเลอร์นะ ตายไปก็ไปเกิดเป็นลูกของไอ้รอตไวเลอร์นั่นแหละ นะ เพราะว่าไปเกาะอะไร มันก็จะเป็นสิ่งนั้น เกาะสิ่งไหนเป็นสิ่งนั้นเลี้ยงแมวมาก พอจะตายก็คิดถึงไอ้ดำนะไอ้ด่างไอ้ขาวไอ้เหลือง ก็ไปเกิดเป็นลูกของมัน โดยที่ไม่มีสติปัญญา นำพระรัตนตรัยเข้าไปในชีวิตในชีวาของเรา ให้มีที่พึ่งได้ อันนี้เป็นคนเราเป็นคน สำคัญตนว่าเป็นคน ก็ต้องใช้ความเป็นคนใช้สติปัญญาที่เป็นของคนเนี่ย ดึงตน ให้พ้นจากอบาย จากเดรัจฉาน จากความผิดจากความมืดมิดจากความโลภความโกรธความหลง มานะทิฏฐิวิจิกิจฉาดึงออกมาทั้งหมด ชีวิตจึงจะ พบแสงสว่าง ชีวิตจึงจะมีค่ามีความเป็นจริงเห็นความเป็นจริงเห็นธรรมะ ผู้ใดเห็นธรรมะผู้นั้นก็เห็นสัจจะเห็นความจริง ผู้ใดเห็นความจริง ผู้นั้นก็จะเห็นพุทธะ ผู้ใดเห็นธรรมะผู้นั้นเห็นพุทธะ ผู้ใดเห็นพุทธะผู้นั้นก็ชื่อว่าเห็นธรรมะ อันนี้เป็นเรื่องราว ที่เป็นจริงของมันอยู่อย่างนั้น พระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้แล้ว แต่เราทำไมไม่ตรัสรู้ตาม เรายังมืดมิด พุทโธ ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน พระพุทธเจ้าบานแล้ว ตื่นแล้ว อิ่มแล้ว เหมือนบัวที่บาน เราก็สังเกตบัวที่บานมันเป็นยังไงมันพองใส มันเบิกบานมันแผ่เกสร มันส่งกลิ่นที่หอม อันนี้คือความเป็นพุทธะผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน พระพุทธเจ้าตื่นแล้วเบิกบานแล้ว แต่ทำไมเราท่านทั้งหลาย ยังมืดมิดยังมืดมนยังไม่ตื่น ยังไม่รู้ยังไม่เบิกบาน เราคิดถึงความบาน ของใบไม้ของต้นไม้ ของดอกไม้ที่มันเบ่งบาน เราเห็นความเบ่งบานนั้นไหม ถ้าเราเห็นความเบ่งบาน เห็นความเบิกบานนั่นแหละ ความเป็นจริงอยู่ตรงนั้น แล้วจิตของเราอ่ะ จิตของเรา ถ้าเราเห็นความเบ่งบาน จิตของเราก็จะเบ่งบาน แต่เรามองเห็นธรรมะ เราก็จะเห็นพุทธะ ถ้าเรามองเห็นความจริง เราก็จะเห็นธรรมะ มันเป็นสิ่งที่หนุนเนื่องกันเป็นเหตุ เป็นผล เป็นผลเป็นเหตุเหตุเหตุผลผล ดูอย่างนี้ไม่มีวันจบสิ้น เราต้องตระเนียก แล้วก็พินิจพิจารณาสติปัญญาก็ให้มาแล้วมันมีมากเหลือเกินเราเป็นมนุษย์เนี่ย มนุษย์แต่ละคนสติปัญญามาก แต่ว่าไม่ได้ใช้สติปัญญานั้นเลย ดันไปใช้โลภโกรธหลงเนี่ยโลภบางทีก็โลภทั้งวัน ถอนตนออกจากความโลภไม่ได้ โกรธก็ไม่พอใจทั้งวันละ ถอนตนออกจากโกรธก็ไม่ได้ หลงก็หลงทั้งวันบ้าเกม ติดซีรีส์ ทั้งวี่ทั้งวันถอนตน ออกจากเกมออกจากซีรีส์ไม่ได้หลงงมงายตายไปในขณะเล่นเกม ไปไหน ก็ไปสัตว์เดรัจฉานหมูหมากาไก่ช้างม้าวัวควาย เมื่อหลงแล้วใครจะไปห้ามได้ใครจะไปช่วยได้ ช่วยได้ตอนที่มีสติปัญญานั่งอยู่นี้ได้ฟังได้ยินได้มีความคิดได้รู้เหตุรู้ผล ทีนี้พิจารณาด้วยตนของตน เมื่อตน ไม่ถอนตน เมื่อตนไม่ช่วยตน แล้วใคร จะช่วยตน อันนี้ สิ่งที่ต้องพินิจพิจารณา เมื่อคิดว่าตนเป็นคนมีสติปัญญา พอนั้นเศรษฐีคนนี้ เล่ายังไม่จบ นะ หันเข้ามาต่อ เศรษฐีคนนี้แก เขาเป็นผู้ที่ ชอบฟังธรรมพอพระสวดบทไหนที่สาธุสาธุซาบซึ้ง กุศลธรรมมาโอ้โหซาบซึ้งกุศลธรรม อกุศลธรรมทุกอย่างล้วน สภาวะธรรม เข้าใจธรรมะภาวนาธรรมะ บำเพ็ญตน ภาวนาตนภาวนาจิตของตน ให้มันพ้นจากความผิดความทุจริตนั้นๆแกก็เลย เรียกว่าวันไหนไม่ได้ฟังพระเนี่ย ไม่ได้ฟังบทสวด วันนั้นมันเหมือนชีวิตขาดทุนแกก็จะต้องฟังทุกวัน พระพุทธเจ้าอยู่วิหารเชตวัน นะ ก็ นิมนต์พระมาให้สวด บทพระสูตรนั้นๆรัตนสูตร มหาสติปัฏฐานสูตรสวดไปแล้วฟังแล้วก็ชื่นใจ แกก็ อายุมากเข้ามากเข้า จนจะเท่าโยมสาโรจน์นี่แหละนะ75 กว่าปีขึ้นมา ก็ปรากฏว่า รู้ว่าตัวเองไม่สบายแล้วไม่สบายจะเอาอะไรเป็นที่พึ่งอ่ะ ลูกมันก็พึ่งไม่ได้หรอก พ่อแม่พี่น้องไม่มีใครพึ่งใครได้ ทุกคนล้วนไปตามกรรมของตนของตน แล้วเราจะห่วงใยใครเล่า เอาพระธรรมเป็นที่พึ่ง คราวนี้มนต์พระมา ฟังมหาสติปัฏฐานสูตรเอกายโน อายังภิกขเว สัตตานังวิสุทธิยา ธรรมที่เป็นไปเพื่อความบริสุทธิ์ ของสัตว์ทั้งหลาย เพื่อความพ้นจาก โศกล่ำไรลำพันธ์โสกปริเทวทุกขโทมนัส ทั้งหลายทั้งปวง แกฟังแล้วแกรู้สึกว่า แม่มันชื่นใจเหลือเกินเป็นที่พึ่งได้ พอจิตเป็นหนึ่งเดียวกับพระธรรมเป็นยังไง เทพยดาจากสวนสวรรค์6 ชั้น ชาตุมยามา ตาวเตงสาตุเสตินิมมารดีปรินิมมิสวัสวัสดีขนกันมาหมดเลย ทุกชั้น ไหนใครเคยเห็นสวรรค์แล้ว ยกมือขึ้นเนี่ย อ๋อยังไม่มีใครเคยเห็นนะ อันนี้มันเป็นนิมิตนิมิตอันเป็นทิพย์ เราจะไปเห็นได้ด้วยตาเปล่าไม่ได้ ต่อเมื่อคนมีนิมิตแห่งกรรมนั้นๆใกล้จะตาย มีกรรมกรรมนิมิตกตินิมิตที่จะต้องไปเสวยในภพภูมินั้นๆจึงจะเห็นมัน ปรากฏว่าพอพระกำลังสวดอยู่ก็มาถึง พอมาถึงลูกก็ไม่เห็นหรอกราชรถ อันเป็นทิพย์มองไม่เห็นเลย ไม่มีใครเห็นบริวารญาตินั้นๆเห็นแต่ เศรษฐีนี่คนเดียว เศรษฐีมองขึ้นไปก็เห็นรถมาก็กำลังฟังธรรมอยู่ ไม่อยากให้เป็นอันตรายก็บอกหยุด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  พระก็กำลังสวด มันนึกว่าโยมนิมนต์ให้หยุดก็หยุด หยุดเสร็จก็ กลับวัดดิเขาไม่ให้สวดแล้วมันกลับ กลับไป ทีนี้เศรษฐีอยู่ที่บ้านก็บอก เนี่ย พอรู้สติกลับมาก็เอาพระหายไปไหนแล้ว หาพระไม่เจอ ก็ถามลูกสาวลูกชายก็บอกว่าพระก็กลับบ้านพ่อบอกให้หยุดเขาก็กลับไปหมดแล้วท่านกลับวัดหมดแล้วเชตวัน พระ กลับไปหมดแล้วเศรษฐีบอกเราไม่ได้พูดกับพระ พูดกับเทวดานู่นน่ะ ลูกสาวลูกชายนะโยม อันนั้นเขามี14 คน เขาบอกว่าไหนพ่อ ไหนรถอยู่ที่ไหนรถอันเป็นทิพย์อยู่ที่ไหนราชรถอันเป็นทิพย์อยู่ที่ไหน พ่อก็บอกโน่นอยู่บนฟ้าเต็มไปหมดเลย ไม่เห็นสักคันเลย ไม่มีใครในที่นั้น เศรษฐีก็เลยบอกว่างั้นมีพวงมาลัยที่ พ่อเอาไว้บูชาพระนี่มีอยู่หรือเปล่า มีที่เหลืออยู่ก็เอามาแล้วก็อธิษฐานจิตโยนขึ้นไปในฟากฟ้านั่นแหละ บอกว่าสวงสวรรค์ชั้นไหนน่ายินดี เขาบอกว่าชั้นดุสิตเป็นที่ บังเกิดของพระโพธิสัตว์ ของพระพุทธ บิดาพระพุทธมารดา โพธิสัตว์เจ้าทั้งหลายจะต้องไปเกิดชั้นนั้น เมื่อคิดถึงชั้นนั้นแล้วก็โยนลงไปอธิษฐานจิต ขอให้พวงมาลัยนี้จงคล้อง ที่รถ อันเป็นทิพย์อันมาจากสวรรค์ชั้นดุสิต ปรากฏว่าพวงมาลัยก็ห้อยอยู่ในอากาศ คนในเมืองสาวัตถี เห็นทั้งหมดเลย ไม่มีใครไม่เห็นพวงมาลัยนั้น แต่ว่าทุกคนมองไม่เห็น ราชรถอันเป็นทิพย์ เพราะฉะนั้นอย่าคิดไปว่าเราจะเห็นเทวดาอะไรได้ง่ายๆอย่าคิดไปว่าเราจะเห็นพญานาค อย่าคิดไปว่าเราจะเห็นสวงสวรรค์เห็นผีเห็นวิญญาณเพราะว่า สิ่งเหล่านี้ สำหรับ สายตามนุษย์ที่เต็มไปด้วยโลภโกรธหลงแล้วมันเห็นไม่ได้ นะแต่สำหรับผู้ที่ฝึกตนพัฒนาตน หรือว่าผู้มีโชคชะตา ที่จะต้องไปต่อภพภูมินั้นๆต่อเทพวิญญาณนั้นๆก็จะเห็นสัมผัสกันได้ เหมือนพวงมาลัย แล้วพระพุทธเจ้าก็ตรัสคาถาบอกว่า อิทะโมทติเปจะโมทติกตะปุญโญภยถะโมทติ โสโมทติโสปโมทติทิสวาคัมม Visuddhi มัตตโนติ แปลว่าผู้ที่ทำบุญทำกุศลทานศีลภาวนาไว้ดีแล้วในโลกนี้ เมื่อละโลกนี้ไปแล้วก็ย่อมบันเทิง ในโลกหน้าบันเทิงทั้งโลกนี้ บันเทิงทั้งโลกหน้า อยู่ที่ไหนก็มีความสุขมีความบันเทิง มองไปข้างหน้าก็มีความหวัง มองไปข้างหลังก็มีความสุข ทั้งในโลกมนุษย์ทั้งในโลกสวรรค์ แล้วสุดท้ายบุญกุศลก็จะส่ง ให้ผลจากทุกข์ทั้งหลาย เพราะว่าเห็นธรรมทั้งปวง ถอนอุปาทานไม่ยึดมั่นถือมั่น ต่อลูกหลานต่อสังขาร ต่อทรัพย์สินทั้งหลายวิญญาณนั้นก็จะเป็นอิสระ หลุดพ้นเข้าสู่ความอมตะนิรันดร์ ในพระพุทธศาสนา อันนี้ก็เป็นเรื่องราว ที่ท่าน record เอาไว้ในพระไตรปิฎก นะก็นำมาเล่า เพื่อให้เราได้สติได้ปัญญาพัฒนาสติปัญญา ฟังเทศน์ฟังธรรมมันต้องได้สติได้ปัญญา ฟัง music ฟังเพลง ฟังเสียงด่ามันก็ได้แต่ความ สนุกความไม่สบายใจยินดียินร้าย ตบซ้ายตบขวาตลอดเวลา แล้วเราจะ มีความสุขได้แต่ที่ไหน ฝากไว้ให้คิด เพราะว่าเรา ยังไม่ให้สติปัญญาแก่ตนเอง ยังไม่ถอนตน จากโลภโกรธหลงทุจริตมิจฉาชีพจากความมืดอวิชชาโมหันธการ เมื่อเรายังไม่ถอนตน ใครจะมาถอนไม่มีใครหรอกพระพุทธเจ้าก็ตรัสอัตตาหิอัตโนนาโถ ตนเป็นที่พึ่งของตน พระพุทธเจ้าตรัสแล้วยังไม่เชื่อเราก็ ผู้ตรัสรู้เขาตรัสออกมาแล้วเราบางทีก็ไปค้าน ด้วยความมืดมิดด้วยอวิชชา สติปัญญาอันน้อยนิดของตนเอง อันนี้ก็เป็นการคัดค้านพระพุทธศาสนา สิ่งที่ได้มา ก็คือความโง่ความเผา โลภความหลงที่เต็มหัวเต็มกระบาลเต็มใจ ทำให้ได้รับความทุกข์ไม่จบสิ้น เพราะว่า เป็นปฏิปักษ์ต่อพระธรรม เมื่อเราได้รู้แล้วสติปัญญาก็ต้องพัฒนาไปด้วย เมื่อสติปัญญาพัฒนาไปแล้ว เราก็ไป ดีพระพุทธเจ้าบอกว่าถ้าสติตั้งมั่นแล้ว ก็ย่อมรู้เห็นตามความเป็นจริงสมาธิตั้งมั่น ย่อมรู้เห็นตามความเป็นจริง แต่ปัจจุบันนี้มันสายไปหมดเลย สายไปตามไซเบอร์ ตามเกม ตามไลน์อ่านทุกวันคิดว่าเรามีสติปัญญา แต่สิ่งทั้งหลายเหล่านั้นมันแค่ ทำให้จิตใจของเรานั้นมีอารมณ์มากมายไม่มีพลัง เมื่อไม่มีพลังแล้ว สติปัญญาจะมีพลังได้อย่างไร เราก็ โอนไปตาม โลกโอนไปตามไซเบอร์ แล้วโอนไปตามกิเลสตัณหาทั้งหลายของตน โอนไปตามกาม กินเกียรติทั้งหลายทั้งปวง ที่พระพุทธเจ้าตรัสเอาไว้แล้วว่ามันมีโทษ มันก็ต้องมีโทษ เราอย่าไปบอกมันมีคุณนะ เราก็เห็นผิดจากพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้ารู้จบโลกหมดทั้งปวง แม้แต่หลังความตายพระพุทธเจ้าก็รู้ พูดถึงความตายเราไม่ต้องไปกลัวตาย ตายแล้วเกิดใหม่ได้ นะ อย่าไปกลัวตาย แต่กลัวว่าเรา จะเผลอใจไปทำบาป ทุจริตฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ ผิดกาเมพูดเท็จพูดส่อเสียดพูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อดื่มสุราของมึนเมา ถ้าว่าเราหลงไปทำ เป็นบาปผิดศีลผิดธรรม มันก็นำเราไปสู่อบาย นรกเป็นอสุรกายสัตว์เดรัจฉาน รอเราท่านอยู่ แต่ว่าถ้าเรากลับตัวกลับใจถอนตน มาตั้งในทานศีลภาวนา เราก็จะทำตนให้พ้นจากอบาย ทำชีวิตให้มีแสงสว่าง มีพระธรรมนำทาง เหมือนคุณพ่อสาโรจน์ในวันนี้ ก็อาศัยพระธรรม นำทาง ที่พูดบรรยายมาก็ให้เกิดเป็นแสงสว่าง นำทาง ดวงวิญญาณ ของคุณพ่อสาโรจน์ บุญกุศลทั้งหลายที่ทำมาตั้งแต่วันต้นจนถึงวันนี้ ก็เป็นกุศล เป็นแสงสว่างส่องทาง ให้ดวงวิญญาณของคุณพ่อสาโรจน์ ทำให้ท่านเพราะว่าท่านตายไปแล้วทำไม่ได้ เราเป็นมนุษย์เป็นลูกเป็นหลานเป็นครอบครัว เป็นตระกูล จารุเขติ เป็นญาติเป็นเพื่อนเป็นสหายเราก็ทำให้ท่านไป ท่านก็จะได้บุญได้กุศลได้แสงสว่าง ได้พระธรรมนำทาง วิญญาณก็จะมีที่พึ่ง พุทธังธัมมังสังฆังสรณังคัจฉามิ มีที่พึ่งแล้ว ก็ สู่สุคติสวรรค์สมบัติ นิพพานสมบัติ มนุษย์สมบัติ อันนั้นเป็นสิ่งที่ต้อง ได้รับเมื่อทำเหตุแล้วก็ต้องได้รับผล ต้องเข้าใจเหตุเข้าใจผล ตอนนี้ก็ เรียกว่า เทศนามาก็สมควรแก่เวลาแล้วนะประมาณนี้ ถ้ามากไป ก็ไม่ได้เพราะว่า เวลา มันฆ่าตัวมันเอง และก็ฆ่าเราทุกคน เมื่อล่วงเลยเวลาไปแล้ว ประโยชน์ทั้งหลายก็ชื่อว่าล่วงเลยไปแล้ว สมควรแก่เวลา ท้ายสุดก็ขออ้างเอาคุณพระศรีรัตนตรัย รัตนตยานุภาเวนะรัตนตยเตชะสา ด้วยอำนาจคุณพระรัตนตรัย คุณทานศีลภาวนาจงรวมกันเป็นเดชะประวะปัจจัย อุทิศนามส่งให้แก่ดวงวิญญาณ ของคุณพ่อสาโรจน์จารุ เขติ หากว่าอยู่ในที่ทุกข์ก็ขอให้พ้นจากทุกข์ถ้ามีความสุขก็ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป และบุญกุศลทั้งหลายจงสะท้อนย้อนมา ให้เจ้าภาพครอบครัวจารุเขติ พร้อมทั้ง ญาติสหายบริวารทั้งหลาย จงมี สติที่ตั้งมั่นมีสมาธิที่ตั้งมั่น มีปัญญาที่ตั้งมั่นรู้เห็นพระธรรม ตามความเป็นจริงได้ที่พึ่งในพระพุทธศาสนา ทุกท่านทุกคนเทศนาโวหารที่อาตมาภาพได้ชี้แจงแสดงมา ในโมทนกถาก็พอสมควรแก่เวลา จึงขอสมมติยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยปกาลชนี